กันลบหลู่ดูถูกไปทั่วนะ <coughs> องค์ปู่ปริจิตเนี่ยนะพระอาจารย์ก็พูดไปแล้วนะว่า พระอาจารย์เรียน ครูทำมาของทุกอย่างเราทำแบบมีครูนะแล้วคุณคอยดูว่าคุณจะเป็นยังไงคุณลบหลู่ตอนเนี้ยคุณอย่าเพิ่งยิ้มหัวเราะเยาะนะว่าอะไรยังไม่เกิดขึ้นกับตัวเองทุกคนเลยที่ลบหลู่ดูถูกองค์ปู่ปริจิตเนี่ยนะ และถ้ากล้าไปแตะต้องนะลองดูก็ได้นะ อันนี้ไม่ได้ท้านะลองดูลองไปทุบดูลองไปทำดูนะและชีวิตคุณมันจะเป็นยังไงนะ <coughs> และอย่ามาร้องไห้ไปให้เราไปช่วยนะ ถึงวันนั้นอย่ามาร้องขอโอ้พระอาจารย์มาช่วยผมหน่อยผมชีวิตผมตกระกำลำบากผมแย่ไปหมดแล้วทำอะไรก็ไม่รุ่งไม่ขึ้นเลยนะมึงสิเหียนเขามึงสิสั่นเขาสั่นเขาเลยเห็นยังมึงสิบ่ขึ้นบ่เกินจากอันยากๆนะ <coughs> อาจารย์ก็เขาเป็นเปรตสัมภเวสี ขอให้บุญบารมีของพระอาจารย์ให้เขาคิดได้ด้วยเทินสาธุนะ เป็นไปได้ค่ะ ถ้าตีเด็กแล้วร้องไห้กลั้นนะไม่เขาไปดูในศพของเด็กเนี่ยมันก็ไม่มีร่องรอยของการทำร้ายนะแล้วเราจะโยงไปอีท่าไหนอีกอะนะ ในเมื่อมันไม่มีการทำร้ายมันมีการวางแผนในการอุ้มเด็กขึ้นไปเด็กมันตายตั้งแต่นี่แล้วอุ้มเด็กขึ้นไปแล้วก็เอาของเล่น รถแมคโครอะไรวางเป็นแนวทางไปเพื่ออะไรเพื่อให้ คน หรือเจ้าหน้าที่ได้เห็นว่าเด็กเดินขึ้นไปตายเองนะ คืออันนี้พระอาจารย์ก็พยายามที่จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวในเรื่องของคดีนะ เพราะว่าคิดว่า คือการที่เราไม่เข้าไปยุ่งมันจะทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าสื่อมากล่ะเราเข้าไปยุ่งเยอะๆเนี่ยเจ้าหน้าที่ทำงานลำบากนะไปมาผู้ร้ายมันไหวตัวทันหมดแล้วนะมันเก็บหลักฐานทิ้งหมดแล้วเดี๋ยวนี้หายังไงก็มีแต่ เขาเรียกว่าอะไรรอแค่แขวนคดีเท่านั้นเองนะ เพราะหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มันหาไม่ได้แล้วนะอีกเดือนกว่าๆเนี่ยจะแขวนคดีแล้วนะตำรวจก็บ่นกันละนาวเลยว่าเป็นคดี ที่ยากมากนะเป็นคดีที่ทำได้ยากมากนะ <coughs> แต่เราจะมา ปั่นป่วนในเรื่องหลักฐานโน่นนั่นนี่ แบบไร้สาระแบบนี้พระอาจารย์ว่าโอ้มันน่าอับอายนะแค่จับไม้มาฆ่าแต่นี่ก็น่าอับอายแล้วนะมันน่าอับอายไหมล่ะนะเอาง่ายๆนะ ไปจับเขาขนเจ้าหน้าที่มาทั่วบ้านทั่วเมืองไม้มาฆ่าแต้นะ ลอยมากับน้ำเนี่ยนะพอลอยมากับน้ำ ลุงเขาเอาขึ้นมาไว้ดินเอามาไว้บนดินตรงที่เขาจะสร้าง ปู่พญานาคเนี่ย แล้วโยมบัวเนี่ย ก็ฝันเห็นว่ามีผู้หญิงออกมาจากไม้นะถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นโยมบัวนะแล้วเขาก็พากันไปทาแป้งนะเขาไปทาแป้งแล้วเขาก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อแม่โสระพีนะ หลังจากนั้นมาคนโน้นคนนี้มาก็พากันมาทาแป้งพากันมาลำถวายพากันมาอะไรซึ่งพระอาจารย์ก็ไม่ได้รู้ในเรื่องของแม่โสระพีนะพระอาจารย์ไป ก็ไปถามเขาเขาก็บอกว่ามีผู้หญิงเขาฝัน ฝันว่ามีผู้หญิงอยู่ที่ขอนไม้ขอนนี้ชื่อว่าโสระพีนะ ถามว่า ลุงผิดอะไร ลุงมีเจตนาที่จะครอบครองไม้มะค่าแต้นี้ไหมลุงได้ตัดไหมลุงก็ไม่ได้ตัดมันลอยน้ำมานะพอลอยน้ำมาเขามีเจตนาที่จะครอบครองไหมถ้าเขามีเจตนาที่จะครอบครองเขาไปแปรรูปแล้วเขาไปทำอย่างอื่นแล้วเขาไม่ไปวางทิ้งไว้อย่างนั้นหรอกอันนี้เขาไม่มีเจตนาที่จะครอบครองเขาเก็บรักษาไว้ให้ด้วยซ้ำนะถ้าคิดว่าไม้นี่มันเป็นไม้ของหลวงเนี่ยลุงเก็บรักษาไว้ให้ด้วยซ้ำหลวงน่าจะ มอบเงินให้ลุงค่ารักษาไม้อย่างดีด้วยทาแป้งอาบน้ำให้ด้วยนะมีที่ไหนนะ อันนี้คิดแค่นี้ก็คิดไม่ได้นะคือคนมันคิดจะเล่นงานเอาสนุกตัวเองโดยที่ไม่ได้คิดถึงบ้านเมืองจะเป็นยังไงอะไรยังไงผลที่มันออกมามันสร้างความเสียหายต่อประเทศชาติเลยนะ พอไปใช้หน่วยงานเจ้าหน้าที่ลงไปจับไม้มะค่าวันนั้นพระอาจารย์เดินทางไปกาฬสินธุ์แต่พระอาจารย์ก็ติดตามดูนะติดตามดูว่า ตำรวจนะหรือเจ้าหน้าที่ ไปหาลุงที่บ้านนะ ขึ้นรถตู้มาเลยนะขึ้นรถตู้มาเลย ทนายสมเกียรติก็เลยมานะมาแล้วก็มีการ ประกันออกมา100,000นะทั้งที่ยังไม่มีผิดอะไรนะเพราะว่าศาลยังไม่ตัดสินนะ เนี่ยแหละ คือเรามาดูการทำงานนะเรามาดูการทำงานซึ่งมันน่าอับอายมากถ้าพระอาจารย์เป็นเจ้าหน้าที่ในวันนั้นไปออกกล้องหรือออกสื่อด้วยเนี่ยพระอาจารย์ก็อายนะอายเหมือนกันนะวันนั้นพระอาจารย์มีโอกาสเข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่พระอาจารย์ก็ว่านะท่านก็ยังบอกเลยว่าท่านอายเหมือนกันนะเพราะว่าท่านนั่งอยู่ตรงนั้นทนโท่เลยนะสื่อทุกช่องก็ถ่ายเนี่ยนะท่านก็บอกว่าโอ้ไม่รู้จะไปรังแกเขาทำไมนะไอ้ที่เขาขนไม้เยอะแยะนะไม่ไปจับนะไม่ไป ขนเจ้าหน้าที่ไปพูดง่ายๆจับลุงพลกับจับเสี่ยโป้ใช้เจ้าหน้าที่พอๆกันเลยนะ จับลุงพลไอ้ไม้มะค่าแต้เนี่ยคิดดูสินะ ถ้าอย่างของเสี่ยโป้เนี่ยมันเงินจำนวนเยอะนะมันเป็นคดีระดับประเทศแต่ของลุงเนี่ยมันอะไรนะมันขี้ประติ๋วอ่ะนะแล้วเนี่ยต้นผักกระเฉดเนี่ยหรือต้นกระถินเนี่ยมันก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นที่ของกรมทางหลวงนะแล้วไปดูข้างทางเขาตัดกันเยอะแยะมากมายถ้าจะมาเล่นในเรื่องของอุทยานก็ไปดูเนี่ยสำนักสงฆ์เต็มภูเขาอยู่นะแม้แต่วัดภูหลวงนั่นก็อยู่ในเขตอุทยานนะวัด ทำไมทำได้ นะทำไมไม่ลองไปสอบถามดูว่าทำไมวัดภูหลวงอยู่อุทยานทำไมทำได้นะเพราะเขาสามารถที่จะขอให้เป็นพุทธอุทยานได้นะเพียงแต่ลุงเขาไม่รู้จักนะว่ามันเป็นอุทยานนะเขาก็คิดว่ามันเป็นที่ที่สามารถทำกินได้แล้วเพราะหลังบ้านไปนั่นมันก็เป็นที่นาเขาไถนาอยู่ทุกวันทนโททนโทอยู่นะทำไมที่นาข้างหลังข้ามคลองไปนะไม่โดนนะก็ไปมีข้ออ้างอีกว่าใช้ ทำกินนะเพราะฉะนั้น ถ้าจะเอากฎหมายมารังแกชาวบ้านนี่มันน่าจะหยุดได้แล้วนะ คนมุกดาหารเนี่ยก็น่าอับอายนะที่เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นที่จังหวัดมุกดาหาร